สวัสดียามเที่ยงครับทุกคนมาครับมาครับได้เวลาทานข้าวแล้วเนาะมีอะไรได้อะไรทานกันครับ ผมมีเมนู ว้าวตำแตงนะครับตำแตงตำแตงตำกินเองแซบเองนะครับแซบแซบนัวนัวครับมาครับมาครับมาทานด้วยกันครับตำแตงเนาะก็มีคั่วไข่นะครับ ข้าวหนึ่งจานเนาะผลไม้แล้วก็มีส้ม ของหวานแล้วก็มีขนมปังนะครับ มีแตงตรงนี้ด้วยนะครับ มาครับมาครับ มาเติมพลังกันก่อนนะครับ ได้เวลาก็ต้องทานเนาะมีอะไรก็ทานไปกินไปเนาะอันไหนทำได้เราก็ทำกินไป กินเพื่ออยู่เนาะไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับ สู้ๆนะครับ ทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ สู้กันต่อไปเนาะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ มีอะไรก็กินไปทานไปทำอ่ายังไงก็ได้นะครับ ที่เราสามารถอยู่รอดได้ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ อยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ